หน่วยงานไม่ว่าจะเป็นทางอุทยาน ตามแผนเพื่อรักษาความปลอดภัย ครับทุกๆปีเราก็ปลอดภัย ตลอดคุมเรือเนี่ยก็มีการเปลี่ยนตลอด
จำนวนอันนี้คือจำนวนที่ออก อันนี้คือจำนวนคน
อันนี้ไปแล้วกี่ลำแล้วเนี่ยเต็ม เรื่องปริมาณจำนวนคน เอาลูกน้องมาสัก เอามาสักสองคน
เนี่ย
ที่นะ
นั่งนี่หน่อย
อีกยาว 0 0 0
ตรงนี้จะรู้
จะโดนสีเขียว
ชิงทองแม่ง
แต่ถ้าอยากเจอแล้วส่งโรงพยาบาลส่งไม่ได้พอ
ค้างไว้
เบาไปเถอะวันนี้ปลอดภัยแน่นอน
เอาผู้กับหันหน้ามา
แขกยังมาเรื่อยๆกันมาหมดแล้ว
ไหนกันครับ
แสงเทียน
เคยมาไหม
เคยค่ะ
บ้านกี่คนเนี่ย
ไม่ต้องเป่าเป่า
คือเรื่องมาตรฐานเรื่องความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรือแล้วก็เรื่องคนขับ แล้วเรื่องความมั่นคงแข็งแรงของเรือคนขับแล้วก็เราเน้นทุกเที่ยวทุกเวลาตรวจทุกเที่ยวเพื่อความปลอดภัย
ครับมีการกำหนดเวลาการเข้าข้ามฝั่ง
คือ ตะวันตกดินก็ปิดเรือละ
ครับ
ก็ไปเกาะก็ ทางบนเกาะก็จะมีหน่วยกองบริการร่วม คอยดูแลที่ท่องเที่ยวและสถานที่ท่องเที่ยวเรื่องการอุบัติเหตุทางน้ำแล้วก็เรื่องความปลอดภัยในทรัพย์ชีวิตและทรัพย์สิน ก็จะดูแลดีที่สุดครับ